สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาดู เสียงที่เกิดจาก point source สอง แหล่งกำเนิดนะครับ ก็คือแหล่งกำเนิด เอส หนึ่ง และแหล่งกำเนิด เอส สอง นะครับ โดยเส้นสีเหลืองที่เราเห็นก็คือเส้นของ รังสีของเสียงนะครับ ที่เคลื่อนที่ไป นะครับ ส่วนบริเวณที่เราสนใจเนี่ยก็คือเป็นบริเวณที่เป็น far field นะครับ โดยวัตถุประสงค์เราเนี่ยเราจะต้องการหา directivity นะของแหล่งกำเนิดแบบนี้ นะครับแหล่งกำเนิดสองแหล่งนี้เนี่ยนะเป็นแหล่งกำเนิดที่มีความถี่เดียวกันนะครับ เป็น coherent source นะครับ เป็น coherent source นะครับ เป็นแหล่งกำเนิดที่มีความถี่เดียวกัน มีความยาวคลื่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็มี เฟสเดียวกัน นะครับ คราวนี้จากรูปเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าแหล่งกำเนิด เอส สอง เนี่ยก็ให้ เสียงเคลื่อนที่ไปทางนี้นะครับ บริเวณที่เราสนใจก็คือบริเวณ far field far field ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเขียนว่าเป็น infinity นะคือมันไกลมาก นะครับ ส่วนแหล่งกำเนิดที่สองก็ให้เส้นรังสีของเสียงอีกเส้นหนึ่งนะครับ ส่วนเส้นสีน้ำเงินนี้เนี่ยนะครับเพื่อทำขึ้นมาเพื่อให้เราเปรียบเทียบแค่นั้นเองนะครับ เราสามารถวัดมุมวัดอะไรได้ นะครับ เหมือนกับเป็นแกนอ้างอิงนะครับ โดยที่ระยะห่างระหว่างแหล่งกำเนิดทั้งสองอันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือ d นะครับ ตรงนี้ก็คือ d ส่วนสอง นะครับ ตรงนี้ก็คือ d ส่วนสอง นะครับ แล้วก็มุมที่วัดจากแกนอ้างอิงก็คือแกน y เนี่ย เราดึงลงมาตรงนี้นะครับ มุมนี้คือมุม เทตานะครับ ทีนี้ถ้าเราดูเนี่ย ระยะทางที่แสงเอ่อเสียงเคลื่อนที่ไปเนี่ย นะครับ เราบอกว่าไปถึงแหล่งกำเนิดไปถึงจุดที่เราสังเกตเนี่ยก็คือระยะทาง r นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้รังสีเส้นรังสีสีเหลืองนะครับ อันนี้ นะครับ ถ้าเราดูเนี่ยมันก็จะเป็นไงครับ มันก็จะยาวกว่านะครับ ถ้าเราลากเส้นปะขึ้นมานะครับ เส้นนี้นะครับ ระยะทางตรงนี้จากนี้เป็น d ส่วนสองนะครับ ไอ้ระยะทาง ความความกว้างของเส้นนี้นะครับ ซึ่งผมจะใช้เป็นสีเขียวเนาะ นะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับ เส้นนี้เนี่ย มันก็คือ d ส่วนสอง นะครับ sin เทตา นะครับ ขณะที่ทำนองเดียวกัน นะครับ เส้นนี้ก็คือ d ส่วนสอง sin เทตา นะครับ ด้วยระยะทางที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยทำให้เส้นสีเหลืองเนี่ยนะครับ ก็คือระยะทาง r ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยก็คือ r ลบกับ d ส่วนสอง sin เทตา นะครับ ก็คือพูดง่ายๆในตัว r ในเส้น r ตรงนี้ นะครับ มันมีคลื่นเกินมานะครับ เมื่อเทียบกับคลื่นที่เราวาดเมื่อสักครู่ไปทางนี้ นะครับ เดี๋ยวเราวาดให้ดูนะครับ ก็คือตรงนี้เป็นคลื่นนะใช้สีขาว ในนี้อาจจะใส่ได้สิบลูกคลื่น นะครับ ตรงนี้ก็มีลูกคลื่นเกินมาเนื่องจากว่ามันยาวเท่ากัน นะก็คือมีคลื่นเกินมาก็คือแนวนี้ทำนองเดียวกันครับไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะเพื่อให้ไปถึงที่ระยะทางเดียวกันนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ R ที่เกิดขึ้นนะครับของเส้นสีเหลืองตรงนี้ก็คือ R บวกกับ D ส่วนสอง sin theta นะครับถ้าเป็นเส้นสีน้ำเงินก็คือเป็น R เพียวๆนะครับไม่มีการเกินหรือขาดนะครับแต่พอเรามาดูเส้นรังสีจากแหล่งกำเนิดอีกอันนึงที่มันอยู่ห่างออกไป d ส่วนสองเนี่ย นะครับเฟสของมันเนี่ยมันจะต่างกันกับตัว R นะครับก็คือ d ส่วนสองส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือบวกเพิ่มเข้าไปเป็น d ส่วนสอง นะครับก็คือระยะทางที่มันเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้เคลื่อนที่ตรงนี้ไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นก็คือ นะครับระยะห่างเป็นศูนย์แต่พอมาเทียบตรงนี้ตรงนี้เส้นนี้ เส้นนี้นะครับมันจะ delay ไป d ส่วนสอง sin theta นะครับถ้าเราเขียนเป็นสมการคลื่นขึ้นมานะครับถ้าเราเขียนเป็นสมการคลื่นขึ้นมา P นะครับซึ่งเรารู้อยู่แล้ว P ตรงนี้คือ A แล้วนะครับ A เนื่องจากมันเป็นคลื่นเป็น point source เนาะ มันก็จะกลายเป็นคลื่นวงกลมนะครับก็คือเป็น A ส่วน R e ยกกำลัง I omega t ลบกับ เค อาร์ นะครับอันนี้ก็คือเป็นเส้นสีน้ำเงิน นะครับ กรณีที่มันถ้าเกิดเรามีซอสตรงนี้ด้วยแต่ตรงนี้เราไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเรามีอยู่สองซอสครับก็คือเส้นที่เป็น P ของ เอส หนึ่ง นะครับกับ P ของ เอส สอง นะครับซึ่ง P ของ เอส หนึ่ง ครับก็จะกลายเป็น A ส่วน R เนื่องจากมันเป็นคลื่นเดียวกันเนาะเพราะฉะนั้น A มันเท่ากัน e ยกกำลัง I มันเป็นคลื่นที่ coherent กันนะครับ omega t นะครับลบ k คราวนี้ R ต้องเปลี่ยนครับ ถ้าเราเป็นเส้น เอส หนึ่ง เนี่ย R เราก็คือจะเป็น R บวกกับ D ส่วนสอง sin theta นะครับ ขณะที่ พี เอส สอง เนี่ยก็คือเป็น A ส่วน R e ยกกำลัง I omega t ลบด้วย k นะครับนี่ก็คือ R ลบ D ส่วนสอง sin theta อันนี้กรณีเป็นมี P ที่ R แต่เนื่องจากตอนนี้ไม่มีเนาะเราไม่มีแหล่งกำเนิดที่จุดที่ที่จุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องคิดนะครับคราวนี้มันเกิดอะไรขึ้นที่ไกลออกไปนะครับที่ไกลออกไปเนี่ยนะครับ P รวม หรือ P total นะครับก็คือเกิดจาก P อะไรครับ พี เอส หนึ่ง บวกกับ พี เอส สอง นะครับตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนะครับคลื่นมันมีเฟสที่ไม่เหมือนกันตอนที่มันรวมกันนะครับโดยที่เฟส นะครับเฟสที่มันต่างกันก็คือตัวนี้ นะครับก็คือเฟสเราเนี่ยนะครับเท่ากับ เค ดี ส่วนสอง sin theta นะครับซึ่งก็คือ เอา k เข้าไปคูณกับข้างในนี้นะครับ นะครับอันหนึงก็คือ เร็วขึ้นอันหนึงก็คือช้าลงนะครับเฟสมันนะครับสั้นเดิมสั้นกว่าเดิมกับยาวขึ้นกว่าเดิม นะครับซึ่งไอตัว เอส หนึ่ง ก็ยาวขึ้นกว่าเดิมตัว เอส สอง ก็สั้นลงกว่าเดิม นะครับคราวนี้เวลาเรามารวมกันนะครับเนื่องจากว่า A ไอพวกนี้เหมือนกันนะครับ e ยกกำลัง i omega เหมือนกันนะครับข้างในนี้ก็แทบจะไม่ต่างกันนะครับเราก็จะแยกแยกออกมาได้เป็น นะครับตรงนี้ถ้าเรามารวมกันนะครับเราก็สามารถเขียนได้อยู่ในรูปของเทอมนี้ นะครับก็คือแค่มาบวกกัน คราวนี้ถ้าเราเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่า อ๋อโอเคไอ้ e ยกกำลัง i omega t กับ kr เนี่ยมันเป็นค่าคงที่เนาะซึ่งเราสามารถดึงมันออกมาข้างนอกได้ a ส่วน r นะครับ e ยกกำลัง i omega t ลบกับ kr นะครับนี่ดึงออกมาข้างนอกได้นะครับเทอมที่ลงเหลืออยู่ในวงเล็บนะครับ ก็คือเทอม e ยกกำลังนะครับลบ i k d ส่วนสอง sin theta นะครับแล้วก็บวกกับ e ยกกำลังนะครับบวก i k d ส่วนสอง sin theta นะครับ ซึ่งก็คือลบเจอลบตรงนี้ k ก็กลายเป็นบวกนะครับ ส่วนไอ้ลบ i k r นี่เราดึงออกมาข้างนอกนะครับ คราวนี้เราเหมือนที่เรานิยามตั้งแต่ต้นว่าคือ phi ตัวนี้เท่ากับ kd ส่วนสองนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถเขียนแทนด้วย phi ได้ ตัวนี้ก็สามารถเขียนแทนด้วย phi ได้นะเพราะฉะนั้นลดรูปมาให้มันก็จะง่ายขึ้น a ส่วน r นะครับ e ยกกำลัง i omega t ลบ kr แล้วข้างในก็คือเป็นอะไรครับ e ยกกำลังลบ i phi บวกกับ e ยกกำลัง i phi ตรงนี้จากออยเลอร์นะครับ นี่คือเราหารสองเข้าไปได้นะครับ แล้วเราก็คูณสองเข้าไปข้างหน้านะครับ ตัวนี้เนี่ยเราก็รู้ว่ามันคืออะไรครับ มันมีค่าเท่ากับ cos phi นะครับทำให้เรารู้ว่า p total เนี่ยนะครับ p total เนี่ยนะครับเท่ากับ สอง a ส่วน r นะครับ e ยกกำลัง i omega t ลบ kr นะครับ แล้วก็มี cosine phi ขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนครับไอ้ตัวนี้คืออะไรครับ ตัวนี้คือ pressure เดิมของแหล่งกำเนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pressure หนึ่งหรือ pressure สองนะครับ หรือถ้าเรามองง่ายๆก็คือ pressure ถ้าเกิดบังเอิญเรามีซอสอยู่ที่จุดกำเนิดนะครับเพราะตรงนี้ก็กลายเป็นอะไรครับ ก็จะกลายเป็น pressure คือเทอมนี้นะครับมัน pressure เราเนี่ยนะครับก็จะเป็น สอง p นะครับ cosine phi นะครับ the directivity ของแหล่งกำเนิดนะครับสำหรับนะครับแหล่งกำเนิดก็คือ two source เนี่ยนะครับที่เรายกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือตัว d นะครับ theta แล้วก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ p p r ที่ theta ใดๆหารด้วย p นะครับ r ที่ theta max น้อยนี้คือจากนิยามของ amplitude directivity นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ ตรงนี้เราอย่างงงนะครับว่าไอ้ตัวไฟล์ตัวนี้นะครับ มันก็คือ kd ไทยที่นี้เราเขียนให้ครบก็คือ สอง p cos ตรงนี้ก็คือ สอง p cos เค ดี ส่วนสอง sin theta ตรงนี้เราก็แทนค่าเข้าไปตรงๆนะครับไอ้ P นี้ก็คือ P total ของเรานะครับ P total ของเรานี่คือ สอง P นะครับ cosine นะครับ เค ดี ส่วนสอง sin theta นะครับขณะที่ข้างล่างนะครับก็คือ สอง P เช่นเดียวกันครับ cosine นะครับ เค ดี ส่วนสอง sin theta max นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราเป็น point source เนาะที่เป็นสองอันนะครับมุม theta ที่เป็นศูนย์เนี่ยก็คืออยู่บนแกนนะครับอยู่บนแกนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันคือที่มุมศูนย์องศาก็คือสองตัวมีเฟสเดียวกันระยะทางที่มันเคลื่อนที่เท่ากันนะแสดงว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ pressure มันสูงสุดนะครับ pressure มันสูงสุดก็คือเป็นเป็นตำแหน่งที่ theta max นะครับซึ่ง theta max ตรงนี้เนี่ยจำแกนได้เนาะแกนสีน้ำเงินที่เราสร้างขึ้นมานะครับมันสร้างขึ้นมาแล้วก็วัดจากมุมนี้ theta นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ theta เป็นศูนย์เพราะฉะนั้นไซน์ศูนย์นะครับตรงนี้ได้ศูนย์นะครับก็คือ cos ศูนย์ได้หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น สอง พี ตัด สอง พี ไปนะครับคำตอบเราเนี่ยก็คือไอ้ d directivity นะครับ amplitude directivity ของเราเนี่ยก็คือเทอม cosine ของ เค ดี ส่วนสอง sin theta เนาะซึ่งเราอาจจะเป็น cos phi นี่คือ directivity ของแหล่งกำเนิดที่เป็นนะครับ point source นะครับที่เป็น coherent กันนะครับที่ far field ซึ่งตรงนี้เราพอจะนะมาดูแนวโน้มของมันได้เล็กๆเล็กๆน้อยๆนะครับโดยที่เราสามารถบอกว่าโอเคกรณีที่ d เนี่ยนะครับ d ก็คือระยะห่างระหว่างไอ้ซอสเนี่ยนะครับระยะห่างระหว่างซอสตรงนี้เนี่ยนะครับมันน้อยมากเลยเมื่อเทียบกับ lambda นะครับก็คือเงื่อนไขนี้นะครับถ้ามันน้อยมากเมื่อเทียบกับ lambda เนี่ยนะครับไอ้ไอ้คลื่นเนี่ยนะครับจะมองไอ้จุดสองจุดนี้เนี่ยนะครับเหมือนกับเป็นจุดเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ directivity นะถ้าเรามาพลอตนะครับมันก็จะเป็นวงกลมนะครับมันก็จะเป็นวงกลมนะครับหรือถ้าเราไปดูเนี่ยกรณีที่ d นะครับ lambda มากกว่า d มากๆนะครับจริงๆแล้วมันก็คือกรณีของ far field นะนะครับเราก็บอกโอเค d theta นะครับเท่ากับ cos สอง pi นะครับส่วนสองนะครับแล้วก็ d ส่วน lambda นะครับแล้วก็ sin theta นะครับกรณีที่ lambda นะครับ lambda ตัวนี้มากกว่า d มากๆนะครับ lambda ตัวนี้นะครับมากกว่า d มากๆเกิดอะไรขึ้นครับไอ้เทอมนี้เนี่ยก็เข้าใกล้ศูนย์นะครับเพราะ cos ศูนย์ก็ได้หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น directivity คือหนึ่ง หนึ่งก็คือไปทุกด้านก็เท่ากันนี้ก็มาดูอีกกรณีหนึ่งนะครับกรณีที่ d เนี่ย เท่ากับ lambda ส่วนสอง นะครับ กรณีนี้ d เท่ากับ lambda ส่วนสอง เพราะฉะนั้น d theta เนี่ยจะเท่ากับ cos นะครับสองก็ตัดสองไปนะ pi นะครับ d ส่วน lambda เอ่อ sin theta นะครับ ถ้า d เท่ากับ lambda ส่วนสอง นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือกลายเป็นส่วนสอง อันนี้ก็กลายเป็น lambda นะครับ ตัดไปก็ได้เลยครับ cos นะครับ pi ส่วนสอง sin theta นะครับ อันนี้ถ้าเราไปพอตเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปพอต นะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับ สิ่งที่เราจะได้นะครับ เราก็จะได้เป็นกราฟ ที่เป็นแบบนี้ครับ นะครับนี่คือแหล่งกำเนิดเรานะครับอยู่ตรงกลาง นะครับ อันนี้ก็คือกรณีที่ d theta เรานะครับ นี่คือ นี่คือพอตในเทอมของ theta นะครับ นะครับ นี่คือ polar plot นะครับ ต้องเป็น polar plot นะ นะครับ ทีนี้มันก็มีอีกหลายกรณีนะครับ เราสามารถบอกกรณีที่ นะครับ d เท่ากับ lambda ก็ได้นะครับ d เท่ากับ lambda หน้าตาหน้าตาก็ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มี side lobe ลักษณะนี้ ครับนี่คือ directivity ของนะครับ เราก็มี point source ตรงนี้ นะครับ เหมือนเดิม นะครับ ตรงนี้เรียกว่า broadside array นะครับ ซึ่งก็หมายความว่าไอ้ตัว array เนี่ย นะครับ ตัว array ก็คือแนวนี้นะครับ มันตั้งฉากกับตัว main lobe นะครับ ก็คือนี่คือ main lobe เรานะครับ มันก็ตั้งฉาก นะครับนี่ก็คือ main lobe เรา นะครับ ส่วน array ของ source ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขาเรียก broadside นะครับ ผู้สนใจสามารถนำนะครับ นี่คือ directivity function ของเรา เราสามารถ เอาไปพอตได้นะครับ คุณสามารถเราสามารถเลือกได้เนาะว่าความยาวคลื่นเท่าไหร่ แต่เราต้องรู้ว่า k นี่คือสองพาย ส่วน lambda นะครับ ต้องใส่ลงไปให้ครบ หรือเราจะเขียนว่า d theta เนี่ยนะครับ เท่ากับ cosine นะครับ ของ เอ่อ pi นะครับ d ส่วน lambda sin theta ก็ได้ นี่คือกรณีนะครับ two point source นะครับ two point sources ที่มีที่มัน coherent กัน นะครับ แต่ก็ต้องพิจารณาในกรณีของอะไรครับ far field นะครับ far field โอเคนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ ขอบคุณมากครับ